สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเป็นเครื่องปั่นกาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอีกตัวนะครับที่ทางร้านมีอยู่นะครับ ตัวนี้ซึ่งจะเป็นในตัวของ CJ7 Plus นะครับ ตัวนี้นะครับข้อสำคัญนิดนึงของเขาที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นก็คือตัวนี้จะมีแบตในตัวนะครับ ซึ่งการปรับอุณหภูมิปรับความเร็วนะครับ ก็สามารถปรับได้ในตัวเช่นกันนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะ เราต้องการความเร็วความแรงอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ส่วนการหมุนไปซ้ายไปขวานะครับ ก็เช่นกันครับ ตัวนี้สามารถทำได้เหมือนกันนะ หากเราต้องการหมุนไปทางซ้ายก็เลื่อนสวิตช์ไปทางด้านซ้ายได้เลย และหากต้องการหมุนไปทางด้านขวานะครับ ก็ เลื่อนสวิตช์ไปทางด้านขวาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนดูนะครับ ว่าความเร็วในการปรับของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับอยู่ที่ความเร็วค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับ ในขณะที่เราใช้งานนะครับ เราก็สามารถหมุนได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ หากลูกค้าท่านใดหาเครื่อง ปั่นกาวที่ใช้งานง่ายแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ